การหมุนของกังหันลมดูแล้วก็คล้ายการหมุนของนาฬิกา ถึงแม้ว่าจะหมุนกลับไปยังจุดเดิมสักเท่าไหร่ แต่เวลากลับบวกเพิ่มไม่เคยหยุดนิ่ง แล้วชีวิตเราล่ะ จะหมุนรอบตัวเองอยู่กับที่เหมือนกังหันลม หรือจะเลือกเดินไปข้างหน้าเหมือนกับเวลา ขึ้นอยู่กับเราที่จะเป็นคนกากบาทคำตอบนั่นเอง สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปเขายายเที่ยงกันนะครับ ตอนนี้เวลาตีสามสี่สิบห้าครับ ก็กำลังออกจากชลบุรีครับ ไป เราไปดูกันว่าที่เขายายเที่ยงวันนี้จะสวยงามแค่ไหนครับ ตอนเช้าไม่รู้ว่าเราจะไปถึงกี่โมงนะครับ โอเค ออกเดินทางกันครับ
Let's go.
ตอนนี้ครับก็มาจอดพักรถอยู่ที่ปตท.ผู้ใหญ่เกษมพญาเย็นครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งผ่านป้ายเข้านครราชสีมามานะครับ ซื้อกาแฟกันก่อนครับ โอเคครับแล้วเราเดินทางกันต่อครับ
Sometimes you just gotta believe there's something.
ตอนนี้เราก็เห็นกังหันแล้วนะครับ เข้ามาน่าจะเป็นทางเข้าแล้วแหละ
คืออะไรอ่ะ
ตอน
อุทยาน
อุทยานพลังงานหมุนเวียนกฟผ.เขายายเที่ยง
เขายายเที่ยง
เฮ้ เรามาแล้วเขายายเที่ยง ระบบผลิตไฟฟ้ากังหันลมลำตะคอง
นี่ไงที่จอดรถสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ
และตอนนี้ครับผมก็เดินทางมาถึงเขายายเที่ยงนะครับ เช้านี้ที่อ่างเก็บน้ำตอนบนบนเขายายเที่ยงกับแดดอ่อนๆ แต่ลมก็ไม่ได้อ่อนตาม เดี๋ยวเราไปเช่าจักรยานปั่นเล่นกันดีกว่าครับ
เช่าจักรยานค่ะ สองคันค่ะ
ตอนนี้มาเลือกเอาจักรยานแล้วครับ สีไหนดีครับ สีไหนดี อ่างเก็บน้ำที่มีถนนให้สองล้อของจักรยานได้สัมผัสและวิ่งไปข้างหน้าอยู่นี้ ไม่ได้ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวของขอบที่ราบสูงโคราช แต่ห้อมล้อมและเรียงรายไปด้วยกังหันลม ที่รวมพลังการปั่นกระแสไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าลำตะคอง เพื่อจ่ายให้พี่น้องชาวโคราชและพื้นที่ใกล้เคียง เพราะบริเวณนี้เป็นจุดรับลมที่ดี จึงได้ติดตั้งกังหันลมเพื่อผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาด นี่ครับ อันนี้นักท่องเที่ยวก็ก็ดูเยอะอยู่นะครับ บรรยากาศเย็นสบายครับ ลมเย็นดีมาก โอ้ ข้างล่างก็จะเป็นถนนมอเตอร์เวย์นะครับ มอเตอร์เวย์สายใหม่ แล้วก็เป็นถนนมิตรภาพครับ แล้วก็จะมีเขื่อนลำตะคองอยู่ด้านล่างนะครับ ก็คือแผนที่การท่องเที่ยวโคราชจีโอพาร์คนะครับ โคราชจีโอพาร์คหรืออุทยานธรณีโคราช ประกอบไปด้วยอำเภอสูงเนิน อำเภอขามทะเลสอ อำเภอเมือง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ และพื้นที่ลุ่มน้ำลำตะคอง ในเขตอำเภอสีคิ้ว ที่มีภูมิประเทศแบบเขาเควสตาหรือเขารูปอิโต้ และฟอสซิลสามยุคโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ได้แก่ยุคครีเทเชียส
ใครจะมา
ยุคนีโอจีน และยุคควอเทอร์นารี ที่มีอายุหลายล้านปี
อากาศดีมากเลยนะครับ ใครจะมา
เชื่อมโยงกับระบบนิเวศป่าเต็งรัง
พักผ่อน ยามเช้า
ป่าดิบแล้ง
ปั่นจักรยานเล่น
และวิถีชีวิตผู้คนกว่า สี่พัน ปี จึงถือได้ว่ามีพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ ภูมิประเทศ และแหล่งธรณีวิทยาที่มีคุณค่าในระดับนานาชาติ สุดแล้วครับ ไปไม่ได้นะครับ เราต้องวนกลับคืนครับ ที่นี่มีร้านอาหารด้วยนะครับ เป็นอาหารชุมชนนะ ใครจะมาก็มาทานได้ครับ มาอุดหนุน มีร้านตามสั่งครับ มีก๋วยเตี๋ยว ได้ได้
เฮ้ย มันใช่ไหมเนี่ย มันใช่ทางไปคาเฟ่เราใช่ไหม
ใช่
อ๋อ มันใช่ใช่ไหม
ดีดี เดินเดินครับ ครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงคาเฟ่แล้วนะครับ แคมป์ไซต์เขายายเที่ยง เส้นทางก็ลึกเหมือนกันนะครับ ห่างจากอ่างเก็บน้ำ เจ็ดจุดเจ็ด กิโลครับ สำหรับแคมป์ไซต์เขายายเที่ยงเนี่ยครับ ก็ถือว่าบรรยากาศก็ดีอยู่นะครับ ก็เหมาะสำหรับสายคาเฟ่ครับ มานั่งเล่นมานั่งพักผ่อนนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็มีห้องพักด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ สวัสดีครับ <laughs> เราว่าจะไปที่วัดพระนอนครับ แต่ทีเนี้ย จี พี เอส บอกมาทางนี้ครับ แต่น่าจะเป็นทางตันแล้วครับ อ๋อกำลังทำทางครับผมอ๋อ โอ้ น่าจะมาเป็นทางตันนะครับ เอ่ออีกกลับคืน น่าจะออกไปทางที่เรามาเมื่อกี้นะครับ
เลี้ยวขวา
ดูลักษณะแล้ว
ก็ผิดทาง ทางไหน
ออกไปข้างนอกเลย ไปถามกัน ถามถามลุงกัน
ถามว่า
มุ่งหน้าทางตะวันตก ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
ลุงครับวัดวัดพระนอนไปทางไหนครับ
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
วัดพระนอน
ต้องออกไปข้างนอกเลยนะครับ
ออกไปทางมะเกลือเก่าอะครับ
อ๋อทางทางเข้าบ้านบ้านเกลือเลยนะครับบ้าน
มะเกลือเก่า
ไปที่มะเกลือใหม่
บ้านมะเกลือ อ๋อ
มะเกลือใหม่ถึงปุ๊บก็มันจะมีถึงฝายพอถึงฝายปั๊บก็ เลี้ยวซ้าย
อ่าครับ
ไปตรงถึงตลาด ไม่ต้องขึ้นมิตรภาพครับเรียบตรงมิตรภาพไปเลย
อ๋อ โอเคครับ
มันก็จะไปเจอมะเกลือเก่าตรงเดิน
อ๋อ
เลี้ยวไม่ต้องขึ้นมิตรภาพครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
โอเคนี่ไง
นี่ไงวัดพระนอน
ไปไหม
ไป ไปทางโน้นอ่ะ
ข้ามทางรถไฟมาแล้วครับ โอ้เมื่อกี้เราข้ามไม่ได้นะทางรถไฟ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วครับ พระนอน กรุณาถอดรองเท้าด้วย
วัดธรรมจักรเสมาราม แต่เดิมพื้นที่บริเวณของวัดนี้เป็นศาสนสถานสมัยทวารวดี โดยมีโบราณวัตถุที่สำคัญก็คือ พระพุทธรูปปางไสยาสน์ก่อด้วยหินทรายสีแดงที่มีความเก่าแก่และใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สันนิษฐานว่าถูกสร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสาม หรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปีมาแล้วครับ ซึ่งอายุใกล้เคียงกับชุมชนสมัยทวารวดีภายในเมืองโบราณเสมา เป็นรูปแบบที่ได้รับอิทธิพลของศิลปะแบบทวารวดี ที่มีอิทธิพลของศิลปะแบบพื้นเมืองผสมอยู่ด้วย
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่เมืองโบราณเสมานะครับ
โบราณสถาน
ซึ่งเมืองโบราณเสมาอยู่ห่างจากวัดพระนอนเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเองครับ เมืองเสมาเป็นเมืองโบราณขนาดใหญ่ มีคูน้ำคันดินล้อมรอบ มีลักษณะการสร้างเมืองซ้อนกันสองชั้นครับ หรือว่าเมืองนอกกับเมืองใน
ตัวนี้ก็คือเมืองโบราณ
ขนาดของเมืองกว้างประมาณ สาม กิโลเมตรยาว
เสมา
สี่ กิโลเมตร จากการขุดค้นทางโบราณคดี พบร่องรอยการอยู่อาศัยของมนุษย์มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ แต่วัฒนธรรมแรกที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาในพื้นที่นี้ครับก็คือวัฒนธรรมทวารวดี วัฒนธรรมพุทธศาสตร์จากลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา เข้าสู่ลุ่มแม่น้ำป่าสัก ส่งต่อมายังเมืองเสมา ซึ่งเป็นบริเวณรอยต่อระหว่างที่ราบลุ่มภาคกลางกับที่ราบสูงโคราช ตรงนี้ก็คาดว่าเป็นอุโบสถเดิมนะครับที่ใช้ในพระพุทธศาสนาครับ เมื่อวัฒนธรรมทวารวดีเสื่อมลงครับ วัฒนธรรมในศาสนาพราหมณ์ของอาณาจักรเขมรโบราณก็ได้เข้ามาเจริญรุ่งเรือง จากร่องรอยที่หลงเหลืออยู่ในปัจจุบันทำให้ทราบว่าเมืองเสมามีวัฒนธรรมทางศาสนาที่บูรณาการมาจากวัฒนธรรมอินเดียที่หลากหลาย อยู่ในเส้นทางการค้า เป็นเมืองชุมทางของการเดินทาง ติดต่อกับที่ราบภาคกลางกับเขตที่ราบสูงโคราช เป็นเส้นทางเชื่อมไปทางลาวและเชื่อมออกไปทางเขมรทำให้เมืองเสมาเป็นเมืองขนาดใหญ่ที่มีความคึกคัก ได้มีการพบจารึกนะครับหนึ่งหลักอยู่ที่น่าจะอยู่ใกล้ๆกับบ่อแห่งนี้ครับ ซึ่งบ่อน้ำแห่งนี้ก็น่าจะมีชื่อว่าบ่ออีกา แล้วก็พบจารึกอยู่แถวนี้ก็เลยเรียกว่าจารึกบ่ออีกาครับ จารึกบ่ออีกาครับระบุปีพศหนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ด้านที่หนึ่งกล่าวถึงพระราชาแห่งอาณาจักรศรีจนาสะทรงอุทิศปศุสัตว์และทาสทั้งหญิงและชายแก่พระภิกษุสงฆ์ ส่วนด้านที่สองกล่าวสรรเสริญพระอิศวรและอังสเทพ ผู้ได้รับดินแดนที่ถูกละทิ้งไปนอกกัมพูเทศ ถึงแม้ว่าเมืองเสมาจะถูกทิ้งร้างจนกลายสภาพเป็นโบราณสถาน แต่บริเวณนี้ก็ยังมีผู้คนอาศัยจากอดีตสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน เมืองเสมาแห่งนี้ครับก็มีความเชื่อมโยงกับพระนอนที่วัดธรรมจักรเสมาราม ช่างผู้ที่สร้างอาจเป็นผู้ที่อาศัยอยู่ในเมืองเสมาแห่งนี้ ไม่แน่ว่าลูกหลานของบรรพบุรุษที่อาศัยอยู่ในเมืองเสมา ปัจจุบันอาจจะอาศัยอยู่รอบๆเมืองแห่งนี้ก็เป็นได้ ทั้งวัดธรรมจักรเสมารามและเมืองเสมาแห่งนี้ ก็อยู่ในส่วนหนึ่งของโคราชจีโอปาร์ค เราก็คงต้องเดินทางกลับแล้วครับ โอเค ทริปนี้ก็คงจะจบที่เมืองเสมานี่แหละครับ ยิงกันยาวๆครับ ชลบุรี ไป เดินทางกันครับ